อ่ะวันนี้ผมพามาดูคันหนึ่งลูกค้าวางมัดจำมาละเนาะแต่แป๊บเดียวเลยคันนี้สเปคค่อนข้างที่จะ มีน้อยในญี่ปุ่นเนาะ เดี๋ยวพามาดูกันว่าเป็นสเปคยังไงนี่เป็นคันนี้เลยนะครับ อ่ะก็เป็นคันนี้เลยนะครับ ให้ดูก่อนว่าเป็นรถแบบไหนอ่ะก็เป็น Hino 700นะครับ ในตัวรถก็จะเป็นตัวของ 12 ล้อที่เป็นแท่นเตี้ยนะที่บอกไปหลายคลิปอะครับตัว 12 ล้อแท่นเตี้ยเนี่ยล้อเขาจะมาในล้อที่เป็น 19.5 นะ ล้อเนี่ยจะเป็นสเปคมาตรฐานของ ตัวญี่ปุ่นเลยที่เขามีแต่ในไทยเนี่ยจะไม่มีนะครับในส่วนของตัวเนี้ยที่มีสเปคที่มัน มีหายากเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมพามาดูจะเป็นที่ตัวเครื่องของเขานี่ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยสำหรับ 12 ล้อแท่นเตี้ยเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะจะมาเป็นเครื่อง E13C สักค่อนข้างเยอะแต่ในตัวเนี้ยที่ผมให้ดูในรูปเมื่อกี้ที่ผมยกให้ดูเนี่ยจะเป็นเครื่อง AO9C ให้ดูเลยว่ามาเป็นของจริงนะ ให้ดูตัวจากเลขคัสซีที่ตัวหัวเลยนี่ มาเป็นตัวของ FW1A เห็นไหมครับตัว FW เนี่ยคือเป็น 12 ล้อที่เป็นแท่นเตี้ยนะครับใน 1A เนี่ยคือเครื่อง AO9C แต่ถ้าเป็น 1E เนี่ยคือจะเป็นเครื่อง E13C นะครับแต่ในตัวเนี้ย ในตัวเนี้ยจะเป็นตัวยูโร4เนาะให้ดูตรงจากขากระจกตรงนี้นะครับแต่ถ้ายูโร5เนี่ยขากระจกจะอยู่ตรงนี้แหละ ในตัวยูโร4และยูโร5เนี่ยเขาจะมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไปเนาะระบบไฟมากระบบไฟน้อยรถรุ่นใหม่รถรุ่นเก่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันต่อเนาะในตัวของชุบเนี่ยก็จะมีปกติก็คือกระจังหน้าแล้วก็กันชนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อ คันนี้ใช้ได้ยางพอใช้ได้นะ ยางหลายเส้นค่อนข้างดียางหลายเส้นก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับที่นั่น ที่อาจจะไม่ดีบ้างเนาะ ในส่วนของตัวเกียร์มาเป็นกึ่งออโต้12 เกียร์สังเกตจากตรงไหนถ้าคุณเห็นกล่องอะไรที่อยู่ข้างๆเนี่ยให้ติงต่างไปก่อนว่าเป็นเกียร์ที่เป็นกึ่งออโต้มานะทั้งยูโร4และยูโร5เลย อันนี้ในตัวคัสซีเนาะคันนี้สภาพคัสซีมาค่อนข้างที่จะดี ในตัวช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าเขาจะมาเป็นแหนบนะด้านหลังจะมาเป็นถุงลม ในตัวถุงลมเนี่ยจะมาเป็น2เพลา นี่ สังเกต2เพลาตรงไหนจะเห็น ตรงเนี้ยเป็นจะมีเฟืองท้ายอยู่ลูกหน้าแล้วก็ลูกหลังตรงนู้นแล้วเพลาเดียวตรงเนี้ยจะเป็นเพลาเหลี่ยมไม่มีเฟืองท้ายอยู่ ในของตัวช่วงล่างเนี่ยก็ ในลูกหมากตัวเนี้ยผมมีขายอยู่เป็นของใหม่ลูกละประมาณ750 บาทไม่รวมส่งนะครับถ้าสั่ง4ลูกผมก็จะรวมส่งให้ในราคา4ลูก 3,000 1ลูก750 บาทนะครับ ในอันนี้กำลังจะพิจารณาที่จะ ลองผลิตดูก่อนแต่ยังไม่ได้ผลิตออกมา ก็ ในตัวรถสเปคก็ประมาณนี้โดยรถโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะสวยนะลูกค้าเลยรีบมาจำเลยเพราะตัว AO9 เนี่ยรถไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่ มีค่อนข้างน้อยนะ ตรงนี้ก็เป็นภายในเนาะของตัว 12 ล้อแท่นเตี้ย A09C คันนี้นะครับ ก็เหมือนกัน E3 เลยครับ เป็นตัว Euro 4 ก็ตัวคอนโซลเขาก็ยังจะเป็นสีฟ้าอยู่นะ ถ้าเป็น Euro 5 แล้ว ตรงเนี้ยจะเป็นสีดำละ ก็ปกติสำหรับ รถที่เป็น Euro 4ในตัวคันเกียร์ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้อดีของตัว เกียร์ที่เป็น Euro 4 ที่เป็นกึ่งออโต้อะครับ เขาจะมีตัวสวิตช์ฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ เราสามารถดูได้นี่ เราสามารถบิดแก้ไขอาการบางอย่างเนาะของตัวเกียร์ถ้ามีปัญหา แต่ไม่สามารถแก้ได้ทุกอาการนะ จะสามารถบิดได้เดี๋ยวให้ดูอีกที อาการตรงนี้เห็นจะเห็นเลขไหมครับ อันนี้จะเป็น off อยู่ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็บิดเข้า1เข้า1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 8 ได้จนไปถึงฝั่งนี้นะ ฝั่งทางซ้าย ก็จะมีเกียร์ R อยู่เป็นเกียร์ถอยอยู่เห็นไหมครับ ก็สามารถแก้ไขเฉพาะหน้าได้ถ้าเรามีปัญหาในตัวเกียร์ ของคันนี้ได้นะครับ ในตัวเกียร์พวกนี้ครับก็จะไม่มีเกียร์ P นะเกียร์ P เขาจะยกเบรกมือตรงนี้เอา ก็จะเป็น เกียร์ว่างเกียร์เดินหน้าแล้วก็เกียร์ถอยหลัง ถ้าใครไม่ชอบให้มันเปลี่ยนออโต้เนาะก็จะมี shift ที่เป็นบวกลบแบบรถเก๋งที่เขาจะอยู่ที่ทางแถบพวงมาลัยก็มีเหมือนกันนี่จะอยู่ตรงนี้เลย ประมาณนี้สำหรับ ส่วนของตัวเกียร์นะ โดยรวมคันนี้ก็ เดี๋ยวต้องเก็บทำความสะอาดมาลองคันอีกทีเนาะ นี่มีตรงนี้ด้วยสำหรับยูโร 4เอาไว้ กันสะท้อนมั้งเนี่ย เท่าที่เคยได้ยินมานะครับ เราน่าจะไว้กันสะท้อนแต่ในยูโร 5เนี่ยอันนี้ไม่มีแล้วเพราะกระจกเขาเปลี่ยนตำแหน่งไปละ ก็อย่างโดยสรุปเนาะคันเนี้ยมันได้มาเป็น12ล้อแท่นเตี้ย A09C แล้วก็เกียร์ที่เป็นกึ่งออโต้นะ สรุปเลยข้อดีของเขาคือมันจะได้อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยที่ค่อนข้างประหยัดมากกว่ารถทั่วไปในที่เป็น S700 ก็ยังไงถ้าใครสนใจเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ